ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนเนาะวันนี้พาพี่น้องมาดักปลาซิวเลยครับพี่น้องเนาะ มุงหกอันนี่ก็แหละเพราะว่าผมมีมุงอยู่หกอันนะครับพี่น้องเนาะ เหยื่อ ปลากระป๋องคุกเขาคือกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับว่า มันสิหมันหรือบ่หมันนะครับมื้อนี้เนาะ ใส่ขามขึ้นนะครับเด้อใส่ขามขึ้นเลยมื้อเช้าเขาไม่ยามนะครับเนาะโอเคครับไปครับ เอามาพี่น้องอันแรกไอ้ใส่มุงนี้เนาะ แต่ว่ามันนี่จะใส่สองฟังเลยนะครับเด้อ ใส่ฟังนี่สามอันใส่พงปุ่นสามอันนะครับเนาะนี่ผมขามฟังมากนะครับเนาะปกติผมดักฟังพุ่นนะครับเนาะดักฟังพุ่น มันก็พอได้แหละครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ผมมาใส่เบ็ดอยู่ทางนี้ ปลามันไหลนะครับปลาหน่อยมันไหลอยู่ฟังนี่ ก็เลยขามมาใส่ฟังนี่สามอันครับ ไปครับไปเบิ่งกันต่อไปครับ ครับพี่น้อง สำหรับเหยื่อ ปลากระป๋องคุกเข่านี่เป็นเหยื่อประจำตัวผมนะครับเนาะ ใส่ยามไหนบ่เคยแห้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ใส่ขามขึ้นนะครับพี่น้องเด้อใส่ขามขึ้น ไม่ยามื้อเช้าทีเดียวหมดแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้อันที่สองเนาะเดี๋ยวใส่ไปนี่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ ครับอันต่อมาก็ใส่นี่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับสูตรผสมเหยื่อนี่ มันบ่ตายโตนะครับ เขาจะใส่เขาไล่เขาหน่อย ก็แล้วแต่ ใส่ที่เขามีนะครับพี่น้องเนาะแล้วแต่ใส่ที่เขามีเลยครับ ให้มันเหนียวจักหน่อยเพราะมันปั่นก้อนได้พ่อครับพี่น้อง ประมาณนั้นแหละสำหรับเหยื่อนะครับสูตรเหยื่อเนาะ แค่นี้ครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปกันต่อไปครับ ครับพี่น้องตอนแรกผมว่าจะขามไปใส่ฟังพูนน้ำเนาะจากสามอัน บ่มีนะครับใส่ฟังนี่เลยใส่ฟังนี่มันเบิดเลยนะครับเนาะ ทั้งหกอันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อสองครับผมใส่เด้เบิ้งไปทันใส่เลยครับเด้อเหลืออีกสองอันไปครับพี่น้องครับ
ครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศป่าบัวครับ พาพี่น้องมายำ มุงปลาซิวครับใส่มุงปลาซิวไว้แต่หมู่บ้านเนาะใส่ขามขึ้นนะครับเนาะ ก็มาลุ้นน้ำกันครับเช้านี้มันสิมานบ่นะครับเนาะ เนื่องจาก คลิปที่แล้วนี่โคตรมานเลยพี่น้อง <laughs> โคตรมานเลยมาลุ้นคลิปนี้ครับมันสิมานบ่นะครับไปครับ เบิ่งอันแรกกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ข้างดอกบัวนี่ อันแรกเป็นยังไงอู้แซวสะ เห็นบักหลายเลยพี่น้องนี่มึง เห็นเห็นแล้วนะครับบักหลายเลย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อู้ หมาอีกแล้วพี่น้อง แซวสะเลย ผมมาโลนึงนี่แหละนี่ โอ้หมานหมานหมานอันหมานแต่อันแรกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้สุดๆเลย โอเคครับผมหมานแล้วหมานแล้วไปเบิ่งกันต่อไปครับ เบิ่งอันที่สองเลยครับพี่น้องอันนี้ใส่บ่จมน้ำเนาะใส่บ่จมน้ำนะครับผมเอามาใส่ฟังนี่เบิดเลยนะครับหกอันตอนแรกผมว่าสิขามฟังไปใส่ฟังพุ่นน้ำแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยมาใส่ฟังนี่เบิดโอ้นี่ก็แซวสะพี่น้องมึง เต้นตำมุงดึกดักดึกดักอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวลุ้นน้ำกันหกโมงกันครับ ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นเป็นยังไงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อู้ <laughs> อันนี้ก็เป็น เป็นโลพี่น้อง โอ้แต่เขาทั้งสี่สุอันนี่ บ่ต่ำกว่าหาโลแท้แหละพี่น้องมื้อนี้ โอ้พุ่นน่ะ แซวสะครับเบิ่ง โอ้มัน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  มันขนาดครับคิดบ่ผิดเลยที่ขามาใส่ฟังนี่นะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อไปครับ เบิ่งกันต่อมาเลยครับโอ้นี่ส่งเงียบๆบ่เห็นปลาแลนตำมุงมาได้เนาะ เป็นจังไดเนาะเนาะ สองอันแรกมันขนาดได้พี่น้องนี่ อันนี้คืออย่างเงียบๆ โอ้ก็พอมีอยู่ครับ ประมาณสองสามขีดอยู่ พอมีโตอยู่ครับพอมีโตอยู่ แต่ว่าก็บ่หมานคือสองอันแรกเนาะโอเคครับผมเดี๋ยววันต่อไปครับ อันที่สี่เป็นยังไงพี่น้อง สีเงียบๆทั้งนี่ มันบ่แซวสะคือยังทั้งสองอันแรกเลย <laughs> นี่ครับใส่ โอ้เขาหน่อยครับอันนี้ ปลาเขาหน่อยเนาะครับ เบิ่ง โอ้พอได้อยู่ครับ สองสามขีดอยู่ แต่ว่าก็บ่หมานคือสองอันแรกเนาะ โอเคครับผมไปเบิ่งต่อไปครับ อันที่ห้าเป็นจังไดทางนี้คือเงียบเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เงียบคือกันนี่ บ่หลายปานใดเนาะ นี่ครับใส่ ใส่บ่จมน้ำพร้อมน้ำลดลงอีกต่างหาก โอ้เงียบกริบเลย มีปลาหอย ปลาหอยเขา ทางนี้บ่คือเลยครับ โอเคครับผม เบิ่งอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายนี่เป็นจังได ทรงสิมีปลาอยู่ครับทรงสิหลายอยู่ หรือจังได เห็นมันแล่นตำมุงแซวๆอยู่เนาะ <laughs> มันตำมุงครับก็เลยคิดว่ามันหลายเดี๋ยวเบิ่งก่อน หลายสม ความคิดบ่ โอ้ ประมาณอีกแล้วอันสุดท้ายพี่น้อง <laughs> พูดนะเป็นโลคือกันครับอันนี้ ว่าแล้วมันแล่นตำมุงสวดๆเนาะ โอเคครับผม ถือว่ามันเติบแล้วครับมื้อนี้ เขาหลายๆสามอันก็โอเคแล้วครับอีกสามอันบ่เป็นหยัง พอได้ เดี๋ยวไปล่างสรุปผลงานนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับผลงานดักปลาซิวเหยื่อปลากระป๋องเนี่ยครับมื้อนี้โอ้ได้หลายครับได้หลายทำได้หลายกว่าคลิปที่แล้วอีกพี่น้องนี่กุ้งก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะนี่กุ้งเต็มเลยครับ ที่เหลือก็เป็นปลาซิวปลาสร้อยเต็มเลยครับพี่น้อง ได้ประมาณเกือบห้าโลแล้วครับมื้อนี้ <laughs> อันแรกกับอันสองกับมันแล้วนะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ อ่าจังใดก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับผมจะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะแต่ว่าอาจจะโดดแน่เด้อบัดนี้เด้อเพราะว่าต้องเดินทางขึ้นกรุงเทพไปแล้วนะครับเนาะ โอเคครับผมจะค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ